เกือบมาไม่ทันแล้วครับ โอเคทางนู้นเป็นด่วนพิเศษหนึ่งสาม นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ QSY ทางขบวน โอเครถเข้ารางสองนะฮะ เสียเวลามาเหมือนกันนะครับเกือบมาถ่ายไม่ทันแล้ว นะครับผมเกือบแล้ว นะครับเกือบแล้วจริงๆอ่ะท่านผู้ชมเกือบแล้ว นะครับ โอเคหนึ่งสามก็เป็นอีกขบวนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน นะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าเราหลีกกระด่วนห้าสองหรือว่ารถเร็วหนึ่งศูนย์แปดหรือว่าหลีกสองขบวนไปเลยทีเดียวไม่มั่นใจเหมือนกัน นะครับ โอเคเลยเข้ามาแล้วฮะหนึ่งสามด่วนพิเศษ เป็น QSY ทางขบวนนะครับ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ ห้าสองศูนย์ เดี๋ยว ห้าสองศูนย์เจ็ดนะครับ อ่า ใช่ฮะห้าสองศูนย์เจ็ดนะครับ จอดหลีกเฉยๆนะครับไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสาร บางสถานีเนี่ยต่อให้ไม่จอดนะครับ หรือว่าบางสถานีเนี่ยก็ต้องล้อหลีกจริงๆโอ้แดวูทั้งนั้นเลย อ่ามีการไม้บ่ายด้วยอ่า โอ้ แดวูสี่คันมั้งครับเนี่ย โอเค อีกขบวนหนึ่งที่รับผลกระทบนะครับเที่ยวขึ้น ด่วนพิเศษหนึ่งสาม เป็นอีกขบวนหนึ่งที่ได้พ่วงตู้เสบียงมาด้วยเช่นกัน ไม่มั่นใจว่าล้อดีกับห้าสองหรือว่าหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมา มาวันนี้อยู่ยาวๆไปนะครับ ล้วนเป็นขบวนที่เสียเวลากันมาทั้งนั้น นะครับ พอมีปรับปลาย อ้าวรถตอกนี่ แม่ เป็นรถตอกซะงั้นแหละ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่หนึ่งสามล้อหลีรถตอกนะเนี่ย <laughs> รถตอกอยู่ทางนู้นนะครับ โอเคโห แดวูล้วนเลย น่าจะมีสี่คันมั้งนะครับทางนู้นด้วย ต่อ ไม่เอานะเฮ้ยล้อหลีกับรถต๊อกไม่ใช่นะ โอเคแสงไฟมาแล้วรถต๊อกกำลังเร่งเครื่องมา ไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งศูนย์แปดหรือห้าสองนะครับ อาจจะเป็นด่วนห้าสองก็ได้หนึ่งศูนย์แปดจะล้างท้าย นะครับ อ่า โอเค วันนี้อยู่กันยาวๆนะครับถ่ายยาวๆนะครับ เหลืออีกไม่กี่ขบวนเท่านั้นนะครับที่จะถ่ายอ่า ก็คืออ่ะหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์แปดห้าสอง อีกแค่สี่ขบวนเท่านั้นฮะที่จะถ่าย นะครับ โห วันนี้ล่าช้ากันบานอ่ะ ขอดูห่วงแป๊บนึง โอเค หนึ่งสี่ก็เอ้ยไม่ใช่ขออภัย หนึ่งสามก็พ่วงคล้ายๆกับด่วนพิเศษสามเจ็ดสี่ห้า สามแปดสี่หกนะครับ พ่วงเดียวพ่วงเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค แสงไฟทางนู้นนะครับ อ้าว ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นขบวนอะไร นะครับ เป็นรถเร็วหนึ่งศูนย์แปดหรือว่าด่วนห้าสอง เพราะว่าตอนนี้เที่ยวล่องที่ล่าช้าอยู่เนี่ยเหลือแค่สองขบวนแล้วคือหนึ่งศูนย์แปดกับห้าสองนะครับ เที่ยวขึ้นก็เหลือเฉพาะแค่หนึ่งศูนย์เจ็ดกับห้าหนึ่งที่ล่าช้า นะครับ อาจจะมีรถสินค้าด้วยที่ล่าช้า นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันยาวๆนะครับ อัดคลิปนะครับไม่ได้ไลฟ์สด อ่า เอ๊ยยังไงยังไง เมื่อกี้เห็นแสงไฟอยู่แวบๆ ห้าสองศูนย์เจ็ดก็เป็นรถหนึ่งนะครับอ่า นี่แหละฮะ ด่วนพิเศษดุดันไม่เกรงใจใคร และเป็นขบวนเดียวในสายเหนือนะครับที่พ่วงตู้เสบียงมานะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าตู้เสบียงมันมีไว้ทำไมล่ะพี่ ตู้เสบียงเนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นตู้ที่ให้บริการอาหารต่างๆว่าจะเป็นข้าวน้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องไปขึ้นไปขายนะครับเพราะว่าตู้เสบียงมีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเปิดบริการนะครับ ตอนที่รถออกมาจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแล้วก็จะปิดประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับแล้วก็จะเปิดเช้าๆอย่างนี้นี่แหละประมาณหกโมงไม่ก็เจ็ดโมงเช้า นะครับ ข้อดีของตู้เสบียงคือเราเนี่ย ไม่ต้องลงมาซื้อข้าวอะไรเอง นะครับเราสามารถไปนั่งกินได้เลย นะครับไปสั่งพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่บนขบวนรถตู้เสบียงอ่ะบนตู้เสบียงอ่ะขออภัยนะครับว่าจะกินอะไรอย่างเช่นผมเนี่ยจะกินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวหืมพูดแล้วมันหิวเนาะนะครับอย่างเช่นผมจะบอกว่าจะกินข้าวผัดกะเพราคลุกไข่ดาวอย่างเงี้ย นะครับถ้ามีก็เขาก็ทำให้ อาหารบนตู้เสบียงเนี่ยจะแค่ไม่กี่บาทนะครับ ผมไม่รู้หน้านี้นะครับว่าแต่ราคามันเนี่ยมันกี่บาทบ้าง นะครับผมไม่เคยสัมผัสเนาะตู้เสบียงอะ แต่เร็วๆนี้แหละนะครับจบม หกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเจอกัน นะครับ เดี๋ยวเจอชุดใหญ่ นะครับเดี๋ยวเจอชุดใหญ่ โอเค รออีกสองขบวนหรือว่ายังไงไม่ทราบ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงสามสิบสองนาทีนะครับ โอ้โห ช้าบานนะท่านผู้ชม นะครับช้าบานเลย นี่แหละเที่ยวล่องตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์แปด เอ้ยขออภัยโทษเอาใหม่หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์สอง ห้าสอง หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เสียเวลากันบานแน่นอน นะครับเสียเวลาตั้งแต่ต้นทางพูดง่ายๆ โอเคแสงไฟโผล่มาแล้วไม่รู้ว่าเป็นห้าสองหรือหนึ่งศูนย์แปด นะครับเพราะว่าที่ล่องผ่านชุมแสงไปแล้วสองขบวนคือหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ตอนนี้หนึ่งศูนย์นำหน้าอยู่นะครับ อ่า ถามว่ารถไฟตกรางเนี่ยมันมีใครอยากให้เกิดขึ้นไหมท่านผู้ชมมันไม่มีหรอก นะครับแต่ผมรู้สาเหตุมาแล้วนะครับข่าวมันออกช่องเจ็ดเมื่อเช้าผมไปดูไม่ทันย่าเขาบอกว่าสาเหตุที่ รถท้องถิ่นสี่ศูนย์สองตกรางเนี่ยเป็นเพราะพายุด้วยนะครับเขาเรียกว่าพายุงวงช้าง นะครับเหมือนพัดเข้ามาตรง คันที่หนึ่งสองอ่ะนะครับ ก็เลยแบบตกรางแล้วตอนนั้นเนี่ยบวกกับตอนนั้นเนี่ยสภาพอากาศเนี่ยนะครับไม่เป็นใจ มีลมพายุด้วย นะครับ โอเค ยาวๆยาวๆไป นะครับ ต่อ ไม่รู้ว่าเป็นห้าสองหรือเปล่า ถ้าเป็นห้าสองก็เท่ากับว่าหนึ่งศูนย์แปดจะล้างท้ายนะครับ โอเคเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นขบวนอะไรเนาะนะครับ โอเคน่าจะเป็นด่วนห้าสองนะครับ เอาสตอมทางขบวนฮะ วันนี้สายเหนือทุกขบวนอาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โอเคมาแล้วฮะด่วนห้าสองหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมเดาว่าน่าจะใช่ นะครับ โอเค จะใช่หรือเปล่ามาดูกัน ขบวนอะไรฮะ โอเคหนึ่งศูนย์แปดเหรอ หรือว่าห้าสอง น่าจะเป็นห้าสอง เอาสตอมนะครับ สี่หนึ่งสี่ศูนย์ โอเคเป็นด่วนห้าสอง โอเค โอเคเป็นด่วนห้าสองนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัตร ตอนนี้หนึ่งศูนย์แปดล้างท้ายนะครับ อ่า กล้องเบอร์ขอโทษ อ๋อ ไม่ได้จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับผมบอกก่อนนะ ต้องรอนั่งหนึ่งศูนย์แปดเท่านั้น นะครับ โอ้เสียเวลามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่าไม่จอดนะครับผ่าน ก็คือจอดปกติไปจอดทีที่นครสวรรค์นะครับ นครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองกรุงเทพอภิวัตรตามปกติ โอ้ยคนแน่นมาก อ่า โอเค ไปยังสวยงามฮะด่วนห้าสอง โอเค โอเค หนึ่งสามออกแล้วนะครับอ่า งั้นเท่ากับว่าหนึ่งศูนย์แปดตอนเนี้ย รอทางหนึ่งสามอยู่ที่วังกาบ นะครับ อ่าโห ช้ากันบานเลย นะครับ โอเคออกได้ อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายอ่า ก็โอเคหนึ่งสามนะครับหลังจากที่ ออกชุมแสงไปแล้วนะครับ จะไปจ่อยทีมที่สถานีพิจิตรเลยนะครับจอปกติพิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์เด่นชัยบ้านปิ่นนครลำปางขุนตาลำพูนเชียงใหม่นะครับจอดตามปกติ โอเค ผมพูดผิดนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็สามารถขึ้นขาย ของได้บนรถด่วนด่วนพิเศษได้ นะครับผมพูดผิดขอโทษ โอเค อุ้ย เฮ้ยตู้เสบียงบริการให้อย่างนี้เลยนะครับมีข้าวกล่องด้วย อ๋อตู้เสบียงแบบตู้เสบียงพัดลมนะครับอ่า โอ้โหแดวูสี่คัน นอกนั้นก็เป็นเก่า โอเค โอ้ย โหอย่านั่งมากเลยชั้นหนึ่งแบบเป็นห้องอ่ะผมชอบ โอเคไปยังสวยงามครับ ห้าสองหนึ่งสาม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะล่าช้ากี่นาที